สบายดีป้าลุง คนก็เหยียบ
สบายดีป้าลุง
นะมัน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
นะ
เหยียบลงแล้ว
นั่นน่ะนาตีนอ่อนน่ะ เก็บเยี่ยม
มันบ่ครบปะเนาะ
ครบป้า
สบายดีพี่น้อง
น้องเยี่ยมญาติมันครบอาจารย์บอกครบ
มันบ่ครบดอกจับโลกว่าญาติจับไม่โชน
บ่ได้กิน
นางบ่กินไหม
บ่ได้กินแมงซอน
พี่น้องเอ้ยเป็นตะม่วนอันนี้น้องอ่อน มันจะสิเหยียบหอนปนี้จะเปิดเพลงแดนซ์ใส่เลย
เนาะตึง
ไปเด่นมาก
มันจะบ่เสียอารมณ์นะ ปีก่อนๆนะเคยไปเหยียบอยู่ เหยียบนานนะอยู่บัดเมื่อนอนกลางคืนแล้วปวดเบิดขา
ขึ้นเลยเก็บบ่ทันก็ลงนะ
ว่าเหยียบมันน้องบางอย่างอย่าง
จนเก็บบ่ทันบ่
ตาสิบ่ได้กินนักนอนกันยังไง เป็นหยัง
ต้องเหยียบหอนไปน้ำแบบน้องอ่อนนั่น เหยียบขี้ข้ามันก็บ่ได้กินแหละ
เปิดเพลงใส่รถบ่
แม่น
เหยียบยะยะยะเลยกูจะต้มไปแล้ว
มันดิ้นขนาดนั้นสุดเลยนะ มันเลยหัวมัน
น้องเยี่ยมเพิ่นบ่เคยหาพี่น้องเอ้ยเพิ่นย้านมันกัดว่าซั่น
รัดเด้อ
โอ้มันก็ขึ้นก็มีอยู่เนาะ
โอ๊ยอันนี้ยังว่าโหนได้เมื่อวานนี่นะเก็บจนบ่ทัน
เออ
หลังนี่
ระวังต้มเกียกเถอะเด้อเต็มหน้าหัว ตีกันยอดเด้อ นี่ นะ
นั่นๆๆๆไปแล้วผู้ นี่ นี่พี่น้องเอ้ยมันขึ้น ผู้เอาไตออกนอกแล้ว นั่นนั่นสองโตผู้ใด นั่นนั่นไตมาหาเยี่ยมเลย
น้ำเสร็จก็ ชิ้นมาจัก
จำศีลบ่บ่ขึ้น
นี่สองโต จำเบิ้งนี่ สองโตนี่ หมุนยกๆอยู่นี่
บ่ทัน
บ่ทันค่ะ โอ้ขืนไว้อยู่
เข็มหนึ่ง
เหยียบจนลอยนั่นได้10 กว่าโตอยู่พุ่นน่ะ
หลายบ่
เอ้า ตีเหงอยๆอยู่นะ
แม่เขาตัวพี่เอา
กำลังหมุน
เนี่ยเดี๋ยวซื้อมาผูก
นั่นนั่น นี่นี่นี่เยี่ยม
เด้อ
คักอะไรวะแป๊บเดียวพี่น้อง ภาพก็สิบ่แจ้งบ่ได้เด้อพี่น้องเพราะว่า
บ่ได้เปิดแสง
นั่นนั่นนั่น แต่มันตอบกับอัน
แดด
แดดตอบกับตะเวนแสงน่ะเอ้ยเอาขึ้นแล้ว
เปิดแจ้งเถอะ ทำแบบไปถ่ายข้างนอก
นั่นนั่นนั่น ยุกยุกอยู่นะหัวหญ้านั่นน่ะโอ้ยยุกยุกยิกยิกอยู่คักอะไร
พวงขึ้นมา
เก็บไว้มันนะ
เก็บให้ไว้ค่ะ
เมื่อวานเห็นก็ไล่น่ะ
ว่า ปากดี
ไปคุดเอาแบบว่าน้ำบกหรือคุดหันเด้เอาไปหาเหมือนนั่นน่ะ
พุทธก็เลิกต้มแล้ว
มันก็เลิกอยู่ไร แต่ว่ามันก็กินแซ่บได้มันบ่หมิ่น อันนี้มันน้องใหญ่นั่นบ่มีควยแม่มันสิบ่กุยปานใดดอก
คนมันก็หลายอยู่เลย
นั่นนั่นนั่น
สองตัว
นั่น
เหยียบว่านน้อยจังลุง แบ่งขวดหัวนึง เหยียบ
นั่นนั่นว้ายคักอะไร
กูผูกทางตีนไปเยอะ
อ้าคักอะไร <laughs> เก็บจนสิบ่ทันต้องเหยียบนะ หูยเนาะก็ตียุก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 อยู่
ดูไปแท้ดูขึ้นมา
ไปเวียก เจ๊ว่าจะเหยียบพายดูอีกวะ
แม่น
ดูอยู่ไหม
นั่นเยี่ยมนะตีนนั่นเยี่ยม
จ้าจ้า
นั่นคือตารางตีน
ดูนี่
พี่น้องเอ้ยคักอะไร
วันแล้วเก็บหมดใช่ไหมเนาะ ไม่หลาย
เหมือนออนเหยียบนะเหยียบหัวยิกลงผูออกนอกเลย
มันก็จะขาดขึ้นมา
อันน่ะอันกลางคืนนะคะว่าไต่ล่อเอาออน
ห้องจะนั่นดู
มาเปิดไพ่โคมไว้แล้วก็อันเปิดเสียงในโทรศัพท์มันได้ออน นั่งเก็บเอาโลดเขาว่ะสามารถไปเยี่ยงเขียดแบบสมงสองสมงเขามันร้ายนั่น สามสิเก็บจนบ่ทันเขาว่ะ มันนำเสียงเด้
เข้าใจเอาอันนั้นแหละ
บ่ได้ไต่ลองเบิ่งบ่
บ่มีแนวไต่
แบบว่าไต่ไพ่โคมแล้วก็เปิดเสียงในโทรศัพท์แล้วเอามันก็มาคือกัน
บ่มีแนวอัดอันนี้
โทรศัพท์อะนะออนเลย เสียงใน YouTube น่ะ
ตอนนั้นขึ้นแล้วมากับโลย
ยุกยุกยุกอยู่ในหัวหญ้าตัวนี้
ต้องเตี๋ยว่างจนขืนผูอันนี้
ไปเหยียบพายตัวนั้นดิ
เหยียบเลยลูกทั้งไปภายในก็หลัง
ยุกยุกอยู่นี่
หลายคนเหยียบด้วยวัน
นั่นน่ะนะ
หลายคนเก็บ บุกกับแม่
เห็นอยู่ในคลิปเพิ่นเมื่อวาน
อืม คักอะไร อยากเหยียบเด้ ปวดเด้
ลงมาเลย
<laughs> มาเป็นตะกร้องเอง ฉันสิเหยียบ
ล้างมือก่อน
ฉันคือหาวแท้
ได้หรอเปล่า
น้องเยี่ยมเป็นตะกร้องเองมันเพิ่นลงเลย แม่น้องเอื้อนเพราะว่าเพิ่นปวดเพิ่นอยากเหยียบว่าซั่น หาว
ขาขึ้นนะ แต่ก็ คุณก็เฮา ไปการเฮาหลาย
มีแต่ปิดไว้อ่อน
ใส่แต่ข้ายาวหลุดเนาะ
แต่ถ้ายากปิดไว้ ถ้าครีมทาผิวก็สิใช้ลาย
เออทาครีมแต่ผิวแหน่งกับขี้คายลาย
ยับเลย มีเพิ่มอยู่สิเบิด เอามา
เลย แดดแต่แทบปะลุง อากาศท้องฟ้า
แม่มาถอกน้ำนะแม่
สบายดีพี่น้อง
หนุ่งเดือน
แม่มาถอกน้ำอยู่นะ
นี่บ่
เน่เด้
เละนั่น
เน่เด้ตัวหนึ่ง
พี่ถอก
เทน้ำใส่ปะลุง
ดอกน้ำใส่
พี่ไตออกมาหอนนอกนี่
ใส่
ลงในรองน้ำตอน เด่นไม่นุ่ย
เด่นเนาะ มือ
เหยียบตามหลุมนี่ก็ได้บ่ บอยออน
บ่มีน้ำอยู่
นี่ได้
บนเหยียบมือว่านนี่นะ
อันนี้นะ เหยียบแมงโซนไปลงเลย
ตัวได้เก็บบ่ทันก็รีบลงคือเก่า
แม่น
เบิ่งสิรีบลงเอากันนะ ผักอันนี้ก้นค้าจนพูนอยู่
มากี่หอย
มันไม่ปีงบ่อ่อน
บ่มีติบ่จักคือกัน
เหยียบมากี่หอยเมื่อกี้เจ็บลิ
งมหอยรถนั่น จักแล้ว
โอ้เด้อน้องพี่น้องมาเสดียเอาให้คุก
ไม่มาแต่ให้คุบแล้วเนาะ
มาฐานะอภิยุทธ์บ่มากระยับ
ไม่อยากให้มาแล้ว
บอกน้องอ้อนว่าบาดอันมาถั่วมาแตงมากระโพดเป็นจังสิมา เพิ่นว่าคันมาก็มาตอนโฮดนี่นะเพิ่นว่า บัดเป็นแล้วบ่ฮู้จักกันว่าซั่น ว่าแนวนั้นเพิ่นว่า
ป้อมตาอยู่ไปจะมาใกล้เลย <laughs> โอ้
มาอะไรมาตอนโฮดว่าซั่น ตอนโฮดบ่มาแล้วบัดเป็นแล้วบ่อยากให้มาใกล้ปานใดว่าซั่น
มาฮดเบิดเว้นกับมาแล้วเนาะ
น้องไปลงมาเป็นน้อง
คันตอนมาโฮดเป็นบัดเป็นมากอะเพิ่นก็สิบ่อืดไปเลยดอกเนาะ
ใหญ่บ่อน
มันเบิดเลย ท่านบ่ดู
ว่าเอาในนี่มัน
เบิดแต่ไปลงเลยพญายายบอนมา กำลังแปลงไปลงเลย
เงินน้ำนี่แหละ
แดดแจ่มขนาดเลยเหมือนไง
สบายดีพี่น้องกำลังลงคลิป
<laughs> มันเงินกำลังลงคลิปไปลงเลย ส่วนน้องอ้อนนี่ก็ยังทางกันบอดนั่นอยู่ ขี้เหยียบ
หมด
แม่น แม่เบิ่นก็เป็นคนสระน้ำขึ้น
ดมนี่
เหยียบอ้าวอยู่คูปี้บ่
ได้เยอะ
เออ
ดึงหยาดึงลูกตาม
ออนดึงหยาขึ้นไปลงไง ออนนี่ก็สิได้ลาแล้วปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องน้องเยี่ยมในเด้อปะลุงบอกกันคลิปหน้าปะลุงสบายดี